หลีซูซูเคยอธิษฐานขอว่าจากกันในโลกมนุษย์แล้วชีวิตนี้ขออย่าได้พบเจอกันอีก ใบหน้าของชายหนุ่มในตอนนี้เทียบกับฮ่องเต้ที่ไร้ใยรักเมื่อ500 ปีก่อนกลับดูเหมือนอีกคนหนึ่งมากกว่า หลีซูซูเคยพบเจอคนผู้นั้นตอนนางเป็นเด็ก ผู้ที่อยู่ในอาณาจักรมารและมีไอดำวงเวียนรอบตัวผิวกายขาวซีดพยามารที่โหดเหี้ยมอำมหิตนั่นเอง นางถอนกระดูกมารของฐานไถจิ้นออกไปแล้วชัดๆเหตุใดโฉมหน้าของฐานไถจิ้นยังคงใกล้เคียงกับคนผู้นั้น ยิ่งไปกว่านั้นกิริยาท่าทียังคล้ายคลึงกันหลายส่วน500 ปีมานี้เกิดอะไรขึ้นบ้างกันแน่ ด้วยพบเจอเขาอีกครั้งอย่างไม่ทันตั้งตัวฟันของหลีซูซูกัดโพรงปากจนเลือดออก เยี่ยฟูหยาตระหนักถึงความผิดปกติของหลีซูซูจึงร้องเรียกเสียงค่อยด้วยความฉงนศิษย์พี่หญิง เวลาชั่วพริบตานี้ทั้งยาวนานและแสนสั้น เสียงของเยี่ยฟูหยาดึงสติของหลีซูซูกลับมาทันใด นางเหมือนคนตกน้ำที่ฟื้นขึ้นมาจากอาการหายใจไม่ออกตัวตนของฐานไถจิ้นทำให้นางหนาวเยือกไปทั้งร่าง เพราะดีที่นางมิใช่เยี่ยซีอู้แล้วไม่ต้องสัมผัสกับประสบการณ์ในอดีตที่สิ้นหวังและไร้เรี่ยวแรงถึงเพียงนั้นอีก ตอนนี้นางคือหลีซูซู หลีซูซูเป็นฝ่ายเบนสายตาออกไปก่อน คงเพราะท่าทีของนางเมื่อครู่ทำให้เขาเกิดความสงสัยฐานไถจิ้นจึงจ้องนางพลางขมวดคิ้วน้อยๆเมื่อหลีซูซูเดินไปอยู่ข้างกายฉีเสียนจือสีหน้าของนางก็ถูกปรับกลับมาเป็นธรรมชาติดังเดิม มัคคาไร้รักรวมตัวอยู่ที่จุดหลิงไถก่อนจะกระจายไปยังเส้นลมปราณแต่ละชุน อดีตในวันๆกลายเป็นเงาที่เลือนรางในจิตใจนางหลีซูซูเอ่ยทักทายท่านพ่อ ฉีเสียนจือพยักหน้าให้นางสายตาของคนผู้หนึ่งตามติดนางมาประหนึ่งเงาตามตัวหลีซูซูไม่อยากให้ฐานไถจิ้นจดจำตนได้ความทรงจำดุจดังหมอกควัน พบกันแต่ไม่รู้จักนี่เป็นจุดจบที่ดีที่สุดแล้วสายตานางเย็นชามิได้หันไปมองเขาอีก จ้างไห่สะกิดฐานไถจิ้นข้างกายศิษย์น้องเล็ก ไฉนจึงเอาแต่จ้องอี้หลิงเซียนจื่อเล่า ไหนว่าไม่สนใจคนงามมิใช่หรือ อีกทั้งเซียนจื่อผู้นั้นคลุมหน้าด้วยผ้าไหมเงือกมีเพียงแต้มสีชาติตรงหว่างคิ้วที่มองเห็นชัดเจน ศิษย์น้องเล็กคงมิใช่ถูกใจผู้อื่นเข้ากระมัง ไม่ได้นะสำนักเซียวเหยาของพวกเราไม่สามารถจะอาจเอื้อมเช่นนั้นได้ ฐานไถจิ้นสีหน้าเย็นชาเอ่ยตอบว่าไม่มีอะไร เพียงแต่จังหวะที่สบตาหญิงสาวผู้นั้นหัวใจเหมือนถูกมือข้างหนึ่งขยุ้มอย่างแรง เมื่อนางหันกายนั่งลงอีกครั้งดวงตาก็ปราศจากอารมณ์เสียแล้ว ไม่แตกต่างอันใดกับผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นๆภายในงาน ฐานไถจิ้นรู้สึกขบขันเล็กน้อยเขาต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆก็แค่หญิงแปลกหน้าผู้หนึ่งกลับทำให้เขามองเห็นเงาร่างที่คุ้นเคยจากดวงตาคู่นั้น บางครั้งเขาถึงขั้นคิดว่าผ่านมา500 ปี เขาควรจะลืมแม้กระทั่งรูปโฉมของนางได้อย่างสิ้นเชิงตั้งนานแล้ว จ้างไห่เห็นเขาเก็บอารมณ์ได้อย่างรวดเร็ว มิได้แสดงทีท่าว่าชอบพอบุตรสาวสุดที่รักของชีเสียนจือแต่อย่างใดจึงโล่งอก หากหมายตาเข้าจริงๆย่อมจัดการยาก จะให้ยกผู้มีพรสวรรค์เพียงคนเดียวของสำนักเซียวเหยาให้สำนักเหิงหยางอย่างนั้นหรือ อาจารย์ได้ตีเขาตายแน่ จ้างไห่เอ่ย จะว่าไปก็ไม่เคยมีใครเห็นคู่บำเพ็ญของชีเสียนจือมาก่อน เมื่อ100 ปีก่อนจู่ๆก็ทราบว่าเขามีบุตรสาวผู้หนึ่งที่เกิดมาพร้อมร่างทิพย์ ศิษย์น้องเล็ก เจ้ารู้หรือไม่ว่าตอนนั้นโลกบำเพ็ญเพียรสั่นสะเทือนเพียงใด ชีเสียนจือเปรียบดังเสาหลักของฝ่ายธรรมะ ทว่ามารดาของบุตรสาวเขาอี้หลิงเซียนจือเป็นใคร จวบจนบัดนี้สามพิภพกลับไม่มีใครล่วงรู้ ดูจากที่ชีเสียนจือรักใคร่บุตรสาวราวกับของล้ำค่าแล้ว คิดว่าในอดีตก็คงรักมารดาของหลีซูซูมากเช่นกัน ฐานไถจิ้นเหลือบตาขึ้นพลันกล่าวถามว่าศิษย์พี่ ท่านบอกว่าอี้หลิงเซียนจือมีร่างทิพย์แต่กำเนิดหรือ จ้างไห่ตอบ ใช่ ศิษย์น้องเล็กไฉนจู่ๆจึงถามเรื่องนี้เล่า ชายหนุ่มพลียิ้ม ไม่มีอะไรแค่สงสัยเท่านั้น แม้จะพูดเช่นนี้แต่หัวใจในโพรงอกกลับเต้นแรงขึ้นกระทันหันด้วยความตื่นเต้น ในคัมภีร์เกิดใหม่บันทึกไว้ว่าร่างทิพย์แต่กำเนิดเป็นภาชนะรองรับดวงวิญญาณที่ดีที่สุด เขาสัมผัสหยกในถุงฟ้าดินชิ้นนั้นเลียริมฝีปากพูดกับมันในใจว่า ไม่ต้องรีบร้อนอีกไม่นานข้าจะหาสถานที่พักพิงให้กับเจ้า เพียงแต่ฐานะของสตรีผู้นี้โดดเด่น คิดจะบดขยี้จิตวิญญาณนางให้เหลือแต่เปลือกอันว่างเปล่า เขาต้องเปลืองเวลาสักหน่อย ระหว่างที่พูดคุยกัน ผู้อาวุโสซิงอูจากสำนักเหิงหยางนำโคมปลอบวิญญาณออกมาต่อหน้าทุกคนที่เป็นสักขีพยาน เขามอบโคมปลอบวิญญาณให้ฐานไถจิ้น นิ้วมือของฐานไถจิ้นกำโคมปลอบวิญญาณแน่น สายตาของหลีซูซูชะงักอยู่ที่โคมปลอบวิญญาณครู่หนึ่งก่อนจะเบนสายตาออกไป เขาคิดจะตามหาดวงวิญญาณของใครอีก เยี่ยปิงฉางอย่างนั้นหรือ ก็ใช่ เยี่ยปิงฉางเป็นมนุษย์ธรรมดา เกรงว่าคงอยู่กับเขาในโลกมนุษย์เป็นเวลาสั้นๆแค่ไม่กี่ปี หลังจากถอนกระดูกมันออกเขาเกิดใยรักชิงชังตนและคงจะหลงรักเยี่ยปิงฉางเป็นแน่ ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เกิดใยรักเขาก็ใส่ใจเยี่ยปิงฉางถึงเพียงนั้นแล้ว การพยายามตามหานางกลับมาเป็นเรื่องที่อยู่ในความคาดหมาย เมฆหมอกบนบรรพตเซียนลอยผ่านฝ่ามือของหลีซูซูนางหลุบขนตาลง ไม่ว่าอย่างไรกระดูกมารก็ถูกทำลายไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับฐานไถจิ้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับนางอีก หลีซูซูได้ยินฉีเสียนจือเอ่ยว่า ครั้งนี้ฉีเสียนจือมีเรื่องอยากหารือกับสหายเซียนทุกท่านสองเรื่อง เรื่องแรกหลังสงครามใหญ่ระหว่างเทพกับมาร พญามารตายไปปีศาจระดับสูงถูกปราบปรามและกักขังอยู่ในเหวร้าง ส่วนมารปีศาจระดับล่างถอยกลับไปอยู่ในอาณาจักรมารซัวผอที่ไม่มีหญ้าขึ้นแม้แต่ต้นเดียว มิกล้าออกมาอาละวาดอีกทว่า100 ปีก่อนผนึกของเหวร้างถูกทำลายไอดำพุ่งสู่ท้องฟ้า ภูตผีปีศาจนับไม่ถ้วนหนีออกมาเป็นภัยต่อโลกมนุษย์ พอเอ่ยถึงเหตุการณ์ในพิภพมารปีศาจสีหน้าของทุกคนเปลี่ยนเป็นจริงจังหลีซูซูฟังอย่างจดจ่อ นางก็อยากรู้ว่าไม่มีพยามารแล้วสามพิภพในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เคราะห์ดีที่100 ปีมานี้สำนักเซียนทั้งหลายร่วมแรงร่วมใจกันรับมือมารปีศาจ จึงสามารถรักษาความสงบในโลกมนุษย์รักษาความมั่นคงในพิภพเซียนเอาไว้ได้ แต่เมื่อไม่นานมานี้ราชาปีศาจปรากฏกายเหล่ามารปีศาจต่างยกย่องบูชาเขา ชีเสียนจือหลับตาเอ่ยเสียงทุ้มต่อ ก่อนหน้านี้เจ้าสำนักไทซีเสียชีวิตในห้องของตนเอง ลูกศิษย์ในสำนัก360คนไม่มีผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียว เมื่อคำพูดนี้ถูกเอ่ยออกมาทุกคนต่างตกตะลึงราชาปีศาจหลีซูซูเหลือบมองฐานไถจิ้นโดยไม่รู้ตัว จะเป็นไปได้อย่างไรกันกระดูกมารไม่อยู่แล้วจะมีราชาปีศาจปรากฏกายได้อย่างไร ชีเสียนจือมีของศักดิ์สิทธิ์ชิ้นหนึ่งชื่อว่าคันช่องวารี คันช่องวารีสามารถย้อนดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งในช่วงเวลาสั้นๆได้ เขานำคันช่องวารีออกมาคันช่องวารีแขวนตัวอยู่กลางอากาศทุกคนต่างมองไปที่คันช่อง เห็นเพียงในสำนักไทซีลำธารหน้าประตูบรรพตถูกโลหิตของลูกศิษย์ในสำนักย้อมจนเป็นสีแดง ลูกกลอนในร่างของลูกศิษย์ขั้นลูกกลอนทองคำขึ้นไปถูกล้วงออกมาราชาปีศาจลงมืออย่างอำมหิตยิ่ง ในคันช่องวารีบานนั้นมันปีศาจอาละวาดเหิมเกริมแต่คันช่องกลับมิอาจสะท้อนเงาของราชาปีศาจได้ ในคันช่องเห็นเพียงแผ่นหลังของราชาปีศาจเท่านั้นกระทั่งเป็นชายหรือหญิงก็ยังไม่รู้ ภาพเหตุการณ์นองเลือดเช่นนี้ทำให้คนของสำนักเซียนทั้งโมโหทั้งแค้นใจ บางคนใบหน้าแดงกำก่นด่าอย่างโกรธเกรี้ยว ราชาปีศาจบัดซบอย่าให้ข้าเจอตัวนะจะบดกระดูกเจ้าให้แหลกลานแล้วนำเถ้าธุลีไปโปรยทิ้งเสีย แต่ทุกคนต่างเข้าใจดีว่าในเมื่ออีกฝ่ายเป็นราชาแห่งพิภพมารปีศาจจะถูกจับกุมง่ายๆได้อย่างไร ตอนนี้มารปีศาจต่างอาศัยอยู่ในอาณาจักรมารซัวผอ สถานที่ผีสางแห่งนั้นไม่มีต้นหญ้าแม้แต่ต้นเดียวใช้โลหิตเป็นสายน้ำ ผู้ใดเดินทางไปที่นั่นล้วนมิอาจรับรองว่าจะรอดชีวิตกลับมาได้ ชีเสียนจึงเก็บคันช่องวารีพร้อมเอ่ยว่า ข้ากำลังจะทะลวงผ่านจำเป็นต้องกักตัวเพื่อผ่านด่านเคราะห์ ชิงอูจะนำลูกศิษย์สำนักเหิงหยางเดินทางไปสำนักไทซีสืบดูสถานการณ์ของราชาปีศาจ ค้นหาตราคำสั่งเพื่อเดินทางไปยังอาณาจักรมารซัวผอ สำนักชื่อเซียวยินดีติดตามไปด้วย พรรคเจินอู่ยินดีติดตามท่านเซียน ยังมีพวกเราสำนักเทียนหยวนก็ยินดีติดตามไปด้วยเช่นกัน จ้างไห่ฟังแล้วเอ่ยว่าศิษย์น้องเล็กสำนักพวกเราจะเอาอย่างไรดีไปหรือไม่ไป หลักๆคือสำนักของพวกเขาดูเหมือนจะไม่มีผู้มีความสามารถให้นำไปโอ้อวดได้ ฐานไถจิ้นตอบเสียงเรียบไม่ไป จ้างไห่ถอนหายใจในช่วงเวลาที่จำเป็นต้องร่วมแรงร่วมใจกันเช่นนี้สำนักเซียวเหยาทำตัวน่าอายยิ่งนัก เขาแอบใช้แขนเสื้อปิดหน้า เรื่องที่สองชีเสียนจือพูดต่อ แดนลับชังหยวนกำลังจะเปิดแล้วทางเข้าอยู่ในเมืองเจ้าสยาในแดนมีของศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วน วาสนาที่จะได้ผ่านพบยากคาดเดาแต่ขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยอันตรายเช่นกัน เพียงแต่แดนลับชังหยวนแต่ไหนแต่ไรมา มีเพียงลูกศิษย์ที่พลังตบะอยู่ในขั้นกำเนิดใหม่ระดับกลางลงไปเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าไปได้ ถึงเวลาอาจมีมารปีศาจแฝงตัวเข้าไปทุกท่านจะต้องระวังให้มาก เรื่องนี้มิใช่ความลับ ตรงกันข้ามหลายคนมาร่วมการประลองใหญ่ก็เพื่อทำความรู้จักกับลูกศิษย์ขั้นกำเนิดใหม่ลงไป ถึงเวลาจะได้ร่วมกันตามหาของวิเศษ การบำเพ็ญเซียนไร้กาลเวลาบางทีเมื่อเข้าไปในแดนลับออกมาอีกครั้งโลกภายนอกก็ผ่านไป3 ปี 5 ปีแล้ว ว่ากันว่าในแดนลับชังหยวนมีเศษชิ้นส่วนของวัตถุเทพ ถ้าหาชิ้นส่วนของวัตถุเทพได้จริงๆในอนาคตหากเปิดศึกกับพิภพมารปีศาจโอกาสชนะย่อมเพิ่มมากขึ้นหลีซูซูเคยได้ยินโกอี้บอกว่าเมื่อ200 ปีก่อนแดนลับชังหยวนเคยเปิดออกครั้งหนึ่ง เวลานั้นพลังตบะของกงเหยี่ยจี้อูยังไม่สูง ชีเสียนจึงเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับเขาจึงมิได้ให้เขาไป พอคิดเช่นนี้แล้วหลีซูซูอดหันไปมองชายหนุ่มผู้สง่าผ่าเผยข้างกายมิได้ ศิษย์พี่ใหญ่ท่านจะไปแดนลับชังหยวนหรือไม่ กงเหยี่ยจี้อูวางถ้วยสุราก่อนหน้านี้เขาขบคิดเรื่องบางอย่างจนใจลอย พอได้ยินคำพูดหลีซูซูแล้วเขาจึงเอ่ยเสียงนุ่มนวลว่า เทียบกับแดนลับชังหยวนข้าเป็นห่วงเรื่องที่สำนักไทซีถูกกวาดล้างทั้งสำนักมากกว่า จำเป็นต้องมีคนไปตรวจดูที่สำนักไทซีหลีซูซูเข้าใจการตัดสินใจของเขาแล้ว ดูเหมือนทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนไปมีเพียงศิษย์พี่ใหญ่ที่ไม่เปลี่ยนแปลง เขามักจะขวางอยู่เบื้องหน้าสรรพสิ่งไม่ว่าสำเร็จหรือแตกดับล้วนผ่าเผยองอาจถึงเพียงนี้เสมอ หลังจ้องมองในตาสีเทาของเขาแล้วหลีซูซูพลันคิดถึงชายหนุ่มที่บอกให้นางเดินตรงไปข้างหน้าภายใต้แสงจันทร์ในปีนั้น นางสังหารเซียวหลินด้วยมือของตนเอง อดีตเหล่านั้นประหนึ่งหมอกควันที่พัวพันอยู่ตรงปลายนิ้วราวกับผ่านมานานแสนนานเหลือเกินหลีซูซูรู้ว่าตนเองควรจะค่อยๆปล่อยวางได้แล้ว จากเหตุการณ์ที่เห็นในคันช่องวารีหลีซูซูเข้าใจแล้วว่าสงครามระหว่างพิภพเซียนกับมารปีศาจมิอาจเลี่ยงได้ บางทีอีกไม่นานเซียนกับมารยังคงต้องเปิดศึกกันอยู่ดี เพียงแต่ครั้งนี้สำนักเซียนมีกำลังในการต่อสู้มิได้ไร้กำลังและน่าหดหู่เหมือนในอดีตอีก สำนักต่างๆอำลาสำนักเหิงหยางกลับไปเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่อาณาจักรมารซัวผอในภายหลัง ทั้งยังต้องกำชับลูกศิษย์ที่อ่อนเยาว์เรื่องแดนลับชังหยวนด้วย ตอนนี้มรรคาไร้รักของหลีซูซูยังไม่มั่นคงนางตั้งใจจะบังคับกระบี่กลับไปบรรพตช้างเจอเพื่อฝึกบำเพ็ญ กระบี่เซียนของนางยังไม่ทันได้นำออกมาแส้ที่ตวัดออกมาอย่างโอหังอวดดีก็แหวกฝ่าอากาศมาแล้ว บนแส้มีลายน้ำอยู่เปี่ยมด้วยไอสังหารหลีซูซูตระหนักถึงเสียงแหวกอากาศในทันทีจึงตั้งใจหลบ ศิษย์น้องหญิงอิ่งจวงตกใจห้ามปรามไม่ทัน กระบี่อีกเล่มที่เจือประกายสีฟ้าปะทะกับแส้ของเฉินมี่เสียนกระบี่วิเศษแตกละเอียด เยี่ยฝูหยาปราดเข้ามาขวางหน้าหลีซูซู ศิษย์พี่หญิงเฉินที่นี่คือสำนักเหิงหยางหาใช่สำนักชื่อเสี่ยวไม่ หากท่านไร้มารยาทกับศิษย์พี่หญิงของข้าอีกอย่าหาว่าสำนักเหิงหยางไม่เกรงใจ กระบี่วิเศษของเยี่ยฝูหยาแตกละเอียดอยู่บนพื้นหลีซูซูมองเศษกระบี่แล้วโมโหเล็กน้อย ศิษย์น้องฝูหยารักถนอมกระบี่ทุกคนในสำนักต่างก็รู้บัดนี้กระบี่ของเขาต้องแตกสลายเพราะคุ้มกันตน เฉินมี่เสียนกลับคล้ายไม่ได้ยินคำพูดเขานางไม่พูดพร่ำทำเพลงก็จู่โจมเข้ามาอีกครั้งหลีซูซูกำลังจะโต้ตอบเห็นแววตาว่างเปล่าของเฉินมี่เสียนแล้วพลันตระหนักถึงความผิดปกติ เฉินมี่เสียนแม้จะเอาแต่ใจแต่นางเดินทางมาสำนักเหิงหยางครั้งนี้เพื่อฝึกจิตหวังจะกราบชีเสียนจือเป็นอาจารย์หลีซูซูเป็นบุตรสาวของชีเสียนจือเป็นไปไม่ได้ที่จู่ๆเฉินมี่เสียนจะลงมือกับนางในสำนักเหิงหยาง เพิ่งจะคิดเช่นนี้อึดใจต่อมามือเรียวยาวข้างหนึ่งกดลงเหนือศีรษะของเฉินมี่เสียน เฉินมี่เสียนเบิกตาโตล้มลงอย่างอ่อนยวบ ศิษย์น้องหญิงอิ่งจวงรีบรับตัวเฉินมี่เสียนไว้ ข้างหลังเฉินมี่เสียนกงเหยี่ยจี้อูเดินออกมาเขาขมวดคิ้วมองหลีซูซู ศิษย์น้องหญิงเจ้าไม่เป็นไรกระมัง หลีซูซูส่ายหน้านางมองไอสีม่วงกลุ่มหนึ่งบนฝ่ามือของกงเหยี่ยจี้อู นี่คือ กงเหยี่ยจี้อูบีบไอสีม่วงในฝ่ามือจนแตกสลายเป็นอาคมหุ่นเวท อิ่งจวงได้ยินดังนั้นสีหน้าก็ย่ำแย่อย่างยิ่ง ใครใช้อาคมหุ่นเวทบงการศิษย์น้องหญิงให้จู่โจมหลีเซียนจือ เยี่ยฟูหยาตระหนักถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้เช่นกันเขาเม้มมุมปาก กงเหยี่ยจี้อูเอ่ยว่าศิษย์น้องอิ่งจวงลองคิดดูให้ดีหมู่นี้ศิษย์น้องหญิงเฉินไปล่วงเกินผู้ใดเข้าหรือไม่ อิ่งจวงมองเยี่ยฝูหยาเขาลังเลครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหน้า เขาอยู่กับศิษย์น้องหญิงตลอดเวลากลับไม่รู้เลยว่าศิษย์น้องหญิงถูกคนบงการอยู่ คนที่ทำร้ายศิษย์น้องหญิงน่ากลัวเกินไปแล้ว อาคมหุ่นเวทช่างเป็นวิธีที่น่ารังเกียจและคุ้นเคยถึงเพียงนั้นหลีซูซูมองไปบนท้องฟ้า น้ำเต้าสุราที่เป็นเครื่องมือเวทเหาะเหินของสำนักเซียวเหยาห่อจากไปไกลมากแล้ว กลิ่นอายของฐานไถจิ้นก็สลายไปด้วย นางมองเฉินมี่เสียนที่ล้มลงจากนั้นมองกงเหยี่ยจี้อู่พลันรู้สึกเหลวไหลเหลือเกิน500 ปีแล้วคนผู้นั้นไม่เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่น้อยเลยหรือ แม้จะเปลี่ยนไขกระดูกเทพแล้วก็ยังใช้วิธีต่ำช้าเช่นนี้ ในอดีตเขาบงการนางให้ฆ่าเซียวหลินบัดนี้ยังจะบงการเฉินมี่เสียนให้มาฆ่านาง เวลาเดียวกันชายหนุ่มที่นั่งอยู่บนน้ำเต้าสุราของจ้างไห่ลืมตาขึ้นมีอาจอย่างตื้นลึกของพลังได้ ฐานไถจิ้นคิดอย่างเรียบเฉยน่าเสียดายจริงๆดวงตาเขาเย็นชานิ้วมือเรียวยาวกำหยกของตนเองแน่นเหมือนกำฟางช่วยชีวิตเส้นสุดท้ายอย่างไรอย่างนั้น หยกในมือเขาชิ้นนั้นดูเหมือนจะเป็นหยกที่หญิงสาวผูกไว้ที่เอวเขากับมือตนเอง ตอนอยู่บนรถม้าในฤดูหนาวปีนั้นนางประคองเขาขึ้นมาจากพื้นหิมะ ลงมือทำร้ายเจ้าอ๋องเพื่อเขาทำให้เขามิต้องงอเข่า ตอนนั้นดวงหน้าเล็กของนางยับยู่เอ่ยเสียงค่อยว่า ของสิ่งนี้ให้เจ้าเจ้าอ๋องเห็นมันแล้วถึงอย่างไรก็ต้องเกรงใจบ้าง นางนำอวสานอันอบอุ่นที่สุดในโลกมนุษย์มาให้เขาทั้งยังมอบความเจ็บปวดทรมานมากที่สุดให้กับเขา เขาต้องการให้นางกลับมาเพื่อสิ่งนี้แล้วเขายอมแลกทุกอย่าง ต่อให้นางจะเกลียดเขายังคงเกลียดเขาเหมือนในอดีตก็ยังดี มิใช่เป็นเหมือนตอนนี้ไม่เคยแม้แต่จะย่างกรายเข้ามาในความฝัน เนื้อหาในตอนที่12 part 5ก็จบลงเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ